เอาดิ
And it's not a starry sky, my
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอาพูดสิ บ้านพึ่ง เอาไม่พูดนะ เร็วๆเร็ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพึ่งศิลป์ค่ะ ไป let's go กิจกรรมอะไรคะแฮก
กิจกรรมงาน handmade นะครับทุกคน
นี่นะคะจะเป็นร้านที่เราจะมาทำอะไรนะ <laughs> เราเลย
ทุกคนคะตอนนี้เราก็จะมาหาน้ำกินก่อนนะคะ เราก็ได้ชาเขียวแล้วนะคะ40 บาทค่ะ
ก็จะมีร้อยปัดร้อยสร้อยข้อมือ ใส่ ข้อเท้าระบายสี
งาน handmade ทั้งหลายนะคะ
ปฏิทินกระจกกระเป๋าผ้า
ชั้นสองมีที่วาง อันนี้ก็จะเป็นที่ขายรองเท้าด้วย อ้าวไม่ใช่ มึงเข้าเลยไหมมันไปซื้อน้ำเข้าเลย
นี่ไงก็ถามอันนี้
ชั้นสองมีที่วางให้นะ
ใส่อันนี้นะ
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้นจะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไร เพราะยังมี
ตรงนั้นคือมุมมหาชนนะคะ มีน้ำขาย ทุกคนที่นี่มีน้ำขายด้วยนะ นี่มีของกินด้วย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
กินอะไรปะ
อาจจะ
เรากำลังจะกลับไปหาเพื่อนๆแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม
อันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรม ของร้านนี้นะคะว่าเขามีอะไรบ้าง
แกจะทำอะไรอ่ะ ไม่อยากทำอันนี้
อุ๊ยเริ่มต้นถูกมากเริ่มต้นที่40 บาทนะทุกคน
ไม่อยากทำเคสอ่ะ
น่ารักอ่ะ
นี่กูเห็นเขารีวิว
เธอชื่นใจ
Few moments later.
มีแค่พวกนี้ ที่ติด อ๋อ
อยู่อย่างนั้นแหละ
มีแบบติดผมด้วยนะคะทุกคนเบลเบลแอบแอบ แบบเดาก็มี กันนะคะติดผม
นี่นะคะมีสีชมพูสีม่วง น้องปายเลือกเป็นสีชมพูเราจะเลือกเป็นสีม่วงนะคะ นี่ไงมึงตัวอย่าง เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบ
แพ็คเอาสีดำดิ
มีเป็นเพชร
อ่ะยังก่อน
สีฟ้าก็มีนะคะ
สวยมาก
แต่เอาสองอันเลยเหรอ
180 เองเท่ากับ
ไม่ใช่จะให้มึงเลือกแบบก้อนหนึ่งดีกว่า
เอาสีม่วงดิ
ได้ เนี่ย มันมีหลายโทนอ่ะเฮ้ยอันนี้มีกากเพชรเอานี้ดีกว่า มึงไปถ่ายเขาอีกแล้ววะ
ทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะคะ เราเลือกเป็นสายห้อยโทรศัพท์ อยากรู้ว่างก่อน ทุกคนเราก็จะไปเลือกแล้ว ก็คือเมื่อกี้เราฟังเพื่อนเมากันนะคะ แต่เนยทนไม่ไหวแล้วเออไม่ใช่เฟิร์น เฮ้ยมึงกูกินชาเขียวแล้วฟันเขียวอ่ะ มึงทุเรศอ่ะ ฟันเขียว
นี่ลูกปัดทุกคน เขาจะให้ถ้วยมาแบบนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นที่ห้อยโทรศัพท์ของเรา แล้วก็อันนี้เป็นของออม คือมันน่ารักมากทุกคน คือมีให้เลือกเยอะมาก คือพาราดีเวอร์อะ
ทุกคนเราเลือกทำเป็นกำไลข้อมือนะคะเรามาเลือก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กำไรข้อมือ
จี้เหรอเขามาเลือกจี้กัน สามารถเลือกได้เลย
คือเยอะมาก คือมีแต่น่ารักน่ารักเวอร์ ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ คือเลิศ
แต่กูเอาไปใส่แต่ตัดเป็นแบบแต่ละคน
มีน้ำขายด้วยนะทุกคนในนี้ อันนี้จะเป็นตุ๊กตาปูนนะ
ไหนเนยทำอะไร
ทำกิฟต์ค่ะ
ไปก็ทำกีฟใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แพ้ทำอะไร
ขนาดวันนั้นมันชวนกูไปซับใช่ไหม
อันไหนวะ นี่คือกำไลข้อมือของแพ็คของเฟิร์นรอกูไปเลือกด้วยกัน
ปลายดูหน่อย ขอดูหน่อย
มันอยู่ใกล้แค่นี้เองแม่ใกล้กว่ามออีก
อุ้ยตัวแรกมาแล้วแต่ยังไม่เสร็จอ่ะทุกคนเราค่อนข้าง
ใช่ไหม
แค่ว่ากล้องมึงถ่ายได้ปะกูจะดู
ที่จะประณีตนิดนึง ได้เลยค่ะ
เพื่อนก็เริ่มทำกันแล้วนะทุกคน
มึงตัวเอ็นเบี้ยวด้วยนะคะ นี่นะ มันเป็นสไตล์ตัวเอ็นเบี้ยว
คือสวยมาก คือตั้งใจทำกันสุด
นี่นะคะตัวเอ็นเบี้ยวมันเป็นสไตล์
มีแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอจะรักจนสุดหัวใจไม่มีเปลี่ยนมี แต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ
3 days later.
ทุกคนอันนี้เพื่อนกำลังเมาส์กันอยู่นะคะ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่ตั้งใจทำอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวนะ คนนี้ก็คือทำกิฟต์ให้แฟนสุดที่รักของเขานะคะ อาจจะยังไม่รู้ตัวแต่จริงๆคือทอมหัวไก่
เฮ้ยโมยโมยโมย มึงกูไม่ไหวแล้ว
เออหามาดิ
อะไรกันเนี่ย
เออ
เฮ้ยมึง ไปหันมาข้างบน
นี่คือมุมถ่ายยอดฮิตนะคะในร้าน ใครมาต้องคือมาต้องมาเช็คอิน คุณอะไร
ตรงไหน
คือของกูได้เป็นร้อยเลยอะ
นี
เย้เราก็
่เราชอบผลงาน
เราทำกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือผลงานของพวกเรา
อุ้ยทำไมนั่งกูเป็น
เห็นไหมทุกคน ทุกคนอันนี้จะเป็นคาเฟ่ของบ้านพึ่งศิลป์นะคะ น่าจะเป็นร้านเดียวกับตะกี้ที่เราไปทำมา มีของกุ๊กกิ๊กเยอะมาก มีเป็นสร้อยคอผ้าคลุมผม อะไรอีกอะ เยอะแยะไปหมด
เป็นสร้อยหอย
ใช
น่ารัก
่ แกจะกินอะไรอ่ะ พาไปมุมยอดฮิตของ ตลาดคลองบางหลวงกันนะคะ อาจจะต้องถ่ายรูปก่อน มีอะไรห้อยด้วยเยอะไปหมด
มา boost energy กันค่ะ และหลังจากนี้ทุกคนจะได้ฟังเสียงของออมไปยาวๆเลยนะคะ เพราะได้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ใครน่ะ คุ้นหน้ามากเลยนะคะ อ๋อ เพื่อนสาขาเดียวกันนั่นเอง ผมลิขิตบันดาลชักพาพักจากร้องเพลงก่อนดีกว่า เสียงคือสั่นเกินนะคะ พอข้ามสะพานมาถึงส่วนนี้ก็จะมีร้านกาแฟนั่งชิล ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ แถมมีของฝากและสินค้าโอท็อปเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อกลับบ้านเยอะแยะเลยค่ะ ดูวิวสิคะทุกคนของฝากก็เยอะแยะไปหมดเลย ว้าว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แค่เห็นก็อยากจะลงไปว่ายน้ำ ตรงนี้เป็นสถานที่ให้อาหารปลาค่ะ โอ้โอะว่าแต่ว่าเรือใครมา Hello handsome Welcome welcome to Thailand นะคะ ว่าแต่ก็ขอโบกมือสักหน่อย บ๊ายบายนะคะ Have fun นะคะ ตลาดน้ำคลองบางหลวงเป็นสถานที่ยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวทั้งในไทย และหลากหลายประเทศมาเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะจีน你好我爱你ฝรั่ง Good morning teacher หรือจะฝรั่งเศส Bonjour monsieur พูดได้แค่นี้ค่ะ เออเออโยเดินกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ไปเลยค่ะ และในส่วนของตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ จะมีกิจกรรมซื้อป้ายห้อยมาแขวนตรงราวบันได เป็นกิจกรรมที่ฮิตมากๆเลย แต่วันนี้พวกเราอาจจะยังเพราะอากาศร้อนมากเลยค่ะ จะกลับมาห้อยครั้งหน้านะคะว้าวคุณพี่ผมทองก็ดูจะร้อนเหมือนกันค่ะใกล้จะถึงช่วงเวลาที่น่าเศร้า พวกเราทั้ง 6 คนจะต้องลากันแล้วค่ะ ออมและเสียใจจริงๆ <laughs> บ๊ายบายนะเพื่อนๆที่น่ารัก คุณพี่ข้างหลังหล่อมากเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ ลาแล้วลาลับกลับมาแล้วค่ะ เดินเที่ยวกันมาเหนื่อยๆมีของขายโซนด้านหน้าก่อนออกจากตัวตลาดอีกทีด้วยค่ะ ผู้ชายข้างๆหล่อมากเลย ขอ feel แฟนแป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างรอรถมาเจอคนขายหวยค่ะ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ทุกคนคิดว่างวดนี้จะออกอะไรกันคะ ตอนแรกทำเหมือนจะไม่ซื้อ เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ จบกันที่คนละ2ใบ เจเฟิร์น ถ้าถูกแล้วอย่าลืมมาแบ่งกันนะคะ ขอ 20 ก็ได้ค่ะ พวกเรากลุ่มชาดา ขอขอบพระคุณที่รับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า See you soon ค่ะทุกคน